สวัสดีครับผมเกานะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เป็นเวลา 4 นาฬิกาหรือตี 4นะครับโดยที่วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะครับ The United States of America นะครับ และที่เราจะเดินทางกันตอน 7 นาฬิกานะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยตื่นเต้นมาก เราก็เลยนอนไม่หลับเลยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตั้งแต่จะนอนตั้งแต่ 5 ทุ่มนะครับ สุดท้ายคือตี 3เนี่ยก็ยังนอนไม่หลับแล้วก็เลยมาที่สนามบินเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังรอเช็คอินนะครับ อีกสักประมาณสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราเช็คอินแล้วเราก็จะเข้าไปข้างในกันนะครับ สนามบินตอนเวลา 4 นาฬิกานะครับ ก็สภาพก็คือเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ สายการบินที่บินจากประเทศไทยไปสหรัฐอเมริกาช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายการบินที่เราจะบินวันนี้นะครับ All Nippon Airways นะครับ Etihad Qatar Korean Air Singapore Airlines นะครับ รวมถึงสายการบินอื่นๆด้วยนะครับ ก็มีโปรโมชั่นอยู่ที่ Economy ก็จะประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทนะครับ แล้วก็ Business Class เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ 80,000 ปลายๆ ไปจนถึง 100,000 บาทนะครับครับ ตอนนี้เราก็ผ่านจุดตรวจมาแล้วนะครับ แล้วก็เรากำลังเดินไปที่ Lounge นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าร้านค้าส่วนใหญ่นะครับ ก็จะปิดปรับปรุงนะครับ แต่ว่าก็จะมีเปิดอยู่บ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่บินเป็น Business Class นะครับ ก็จะได้เป็น Lounge Invitation นะครับ ซึ่งของ ANA Airlines เนี่ยก็จะไปใช้ได้ที่ Miracle Lounge นะครับ แล้วก็ใช้ได้ที่สายการบินไทยได้ด้วยนะครับ Miracle Lounge ที่เปิดให้บริการนะครับ ก็จะอยู่ที่ Concourse G นะครับ แล้วก็ส่วนของสายการบินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ Concourse E นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาผิดอัน เพราะว่า Miracle Lounge เนี่ยมีหลายที่บ้างนะครับ เราก็จะต้องเดินไปค่อนข้างไกลอยู่นะครับ บริเวณทางเดินที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีเก้าอี้วางเรียงรายแบบนี้เลย ซึ่งเท่าที่เคยดูมาก็คือจะเป็นเก้าอี้สำหรับขากลับเข้าประเทศนะครับสำหรับคนที่รอกรอกข้อมูลต่างๆในการเข้าประเทศนะครับ ภายในเลาส์ของการบินไทยนะครับ ก็เนื่องจากว่าตอนนี้เลาส์ส่วนใหญ่เนี่ยปิดอยู่นะครับ ก็จะมีเดี๋ยวส่วนที่บริการประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นขนมนะครับ มีอาหารให้สั่งได้นะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยก็จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับ มีขนมจีบกุ้ง มีข้าวหมกไก่นะครับ แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บนะครับ มีพาย แล้วก็มีน้ำชาตรงนี้นะครับ ตอนนี้อาหารของเราก็มาแล้วนะครับนี่ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 นะครับ เดี๋ยวเรามีเวลาอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่เราจะไป boarding กันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ gate แล้วนะครับทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะรอขึ้นเครื่องกันนะครับ ซึ่งตอนนี้พระอาทิตย์ก็คือเพิ่งขึ้นพอดีเลยนะครับ ไม่ได้เห็นมานานมาก ตั้งแต่ปิดเทอม ก็จากที่เห็นก็คือคนเยอะมากเลยนะครับข้างล่างนี้ ในที่สุดเราก็ได้ขึ้นเครื่องแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ บนเครื่องก็คือมีหมอนมาให้นะครับ แล้วก็มี ผ้าห่มมาให้นะครับ แล้วก็มีรองเท้า จากการที่เรา ไม่ได้นอนทั้งคืนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนอนยาวกันไปจนถึงประเทศญี่ปุ่นกันเลย อันนี้ก็จะเป็นมื้อเช้านะครับ แล้วก็มีข้าวนะครับ มีปลา มีกุ้ง มีผลไม้นะครับ แล้วก็มี ชาเขียว ครับอันนี้ก็ที่หน้าต่างนะครับเขาก็จะมีเป็นระบบม่านกันแสงด้วยนะครับซึ่งตัดแสงรบกวนจากภายนอกนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ง่วงมากเลยขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไปที่เลาส์กันนะครับ ก็ร้าน Duty Free ร้านขนมต่างๆเนี่ยก็เปิดหมดเลยนะครับ แต่ว่า เราเนี่ยก็แบกไปไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อตอนขากลับจากสหรัฐอเมริกากันนะครับ ครับอันนี้เราก็อยู่ในลอนจ์ของ ANA Airlines แล้วนะครับ แล้วก็ระหว่างทางเราก็ได้เป็นมันฝรั่งเคลือบช็อกโกแลตยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งมานะครับ เพราะว่าเราทนแรงต้านไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวแล้วแบบรีบๆนะครับ เพราะว่าเหลือประมาณ 10 นาทีเราต้องไปขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ก็ที่เราก็จะมีเป็น ข้าวหน้าซาชิมินะครับ แล้วก็มีเค้กให้หยิบได้นะครับ แล้วก็มีเป็นวุ้นยูสุนะครับ รวมถึงมีไอศครีม Häagen-Dazs ด้วยนะครับ มีหลายรสนะครับ ก็ อยากหยิบอะไรก็หยิบได้เลยนะครับ ยังมีเมนูมากกว่านี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาในภายหลังเนี่ยก็สามารถ ไปดูได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น เลยเวลา boarding แล้วนะครับ เรากำลัง ต้องรีบเดินไปที่ gate นะครับ <sighs> เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบนเครื่องหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ที่นั่งนะครับก็จะมีหมอนมีผ้าห่มนะครับ แล้วก็ จะมีเป็นตู้ส่วนตัวอยู่ตรงนี้นะครับมีกระจกด้วยนะครับ ก็จะค่อนข้าง private กว่าเมื่อกี้นะครับ บนเครื่องนะครับก็จะมีให้เป็นถุงผ้าแบบนี้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะมีเป็นถุงอุปกรณ์เครื่องใช้นะครับ แล้วก็มีผ้าปิดตานะครับ มีถุงเท้านะครับ แล้วก็มีที่อุดหูนะครับ นี่แล้วก็มีจะเป็นแปรงสีฟันกับกระดาษทิชชู่นะครับ ก็ รวมๆแล้วก็เป็นลายธงชาติอเมริกาพอดีนะครับ นี่มีเป็นธีมกัปตันอเมริกานะครับ อาหารมื้อแรกบนเครื่องนะครับ เราก็เลือกมาเป็นปลานะครับ แล้วก็เขามีให้เป็นบราวนี่นะครับมีถั่วให้ไว้กินเล่นนะครับ แล้วก็มีสลัดนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ผ่านตม.มาแล้วนะครับทุกคน เย้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บของที่โรงแรม แล้วก็เราก็จะไปเที่ยวกันเลย